วีลคัมม์ทูเอชอาร์อออโต้รีวิวเวอร์สปีดมิตรซูฟิสติเคชันแอนด์เทคโนโลยีเท็กไลฟ์อิฟยูพาร์ชเนตอเวล์ปริซิชันเอนจิเนียริ่งเอ็กตรีมเพอร์ฟอร์แมนซ์แอนด์เดอะแมชชีนส์แด๊ดดิฟายแอร์ซูเปอร์เรตี้ยูแบรนเดดที่เดอร์ไรท์เพลสทูเดย์วีลิฟเดอะคลาวด์วีไฮแอนด์แอสเซนต์อินทูเดอะเวิลด์ออฟวันออฟเดอะมอสต์แอดวานซ์คอมบัตแอร์คราฟต์ในโมเดิร์นเอวิเอชันเดอะสองพันยี่สิบห้ายูโรไฟเตอร์ไทยยูดีไซน์เอชเจ เอฟิชชิออนออฟสปีด,เอจิลิตี้,อินเทลเจนต์,และรอพาวเวอร์.โซลสเปรบอินแอสที่ explore เดอร์เพอร์ฟอร์แมนซ์,คอปปิสเล็กชารี,และสตร атег ิกวัลูออฟดิสเลกเกนเนอเรชันมันติโรไฟเตอร์.ที่ขีดขีดเพอร์ฟอร์แมนซ์สปีด,พาวเวอร์,เอจิลิตี้.เดอะฮิวโลไฟเตอร์ไทยูนอีสบิวท์ทูโดมิเนเตตโบดเดอะสกีแอนเดอะเฮดไลน์.ดีเวโรเพ็ดไบเอคอนสอร์ทิเอมออฟยูโรปออโรสเปสเจน,เออร์บาส, BAE ซิสเต็ม. แอนด์ล e th ิโอนาโดดิสโฟร์เจเนเรชันพลัสไฟเตอร์เรเดฟินวอตเอโมเดิร์นเดย์เจ็ทแคนดูเลสท็อกสปีดพาวเวอร์บายทูยูโรเจ็ตอีเจสองร้อยอัลเทอร์เบอร์นิงเทอร์โบฟานเอนจิ้นเดอะไทล์ยูนพัชเชสเอลเอสตัดจึงสี่หมื่นปอนด์ออฟพลัสคอมบินเนตเดอะรีสอร์ทเอทอสสปีดออฟแม็กสองโอเวอร์สองพันสี่ร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงทัชที่เดอะสปีดออฟซาวด์วิดแอคเซลเลเรชันทัชไลนิ่งควิกอัลโลอิงอิททูโก่ฟรอมสแตนสติลทูซูปเปอร์โซนิกในไม่ และมันไม่ใช่แค่เรื lock, th ่องเร็วไล่สปีดเดอร์ทายูนบอสเอทรัสทูเวดเรชัลเวเตอร์แดนหนึ่งต่อหนึ่งกิฟวิ่งอีกอัน much มีลูวาราบิลิตี้อีกดอกหนึ่งเวเตอร์ยูพาวลิงไฮจีเทิร์นออร์อีวอดดิ้งเรดาร์ล็อกเดอร์ทายูนเรียกขวิดฟลูอิดพรีเซชันอีกคอมแบตเรดิโอสฟอร์อาราวหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบกิโลเมตรเอนชัวร์แดนอีกแทนสไลด์ดิฟอินทูเอนมี่ท erritory and return safely อีควิปเป็ด with super cruise compatibility อีกแคนฟลายแอร์ซูเปอร์โซนิกสปีด without using afterburner increasing fuel efficiency and reducing infrared signature เวอร์เตอร์อีกแอร์ซูเปอร์เรตตี้กราวด์แอตแท็กพอดรีคอนดัสแอนด์เดอะทายูนเดลิเวอร์คอนสแตนต์รีเลยเบิร์ลแอนด์อิลิทเลเวลเพอร์ฟอร์แมนส์อีกฟาสต์เรส ponsive แอนด์อัพโซลูตี้เลเทิลในเดอะแอร์คีดคีดคีดเทคโนโลยีแอนด์ค็อกทิกลักชัวรี่ในเดอะสกายอินไซด์เดอะทายูน Luxury t a k e the form of c u t t i n g edge a v i o n i i s and p i l o t f i r s t design. Why not luxurious in the traditional automotive sense The cockpit is a marvel of ergonomic design and battlefield intelligence Step inside and you greeted with a glass cockpit that sleek and streamlined designed for clarity and command The head-up display HUD project critical information directly in the pilot's line of sight l o นโ i n g full situation อง awareness without looking down. Meanwhile, voice command system enable the pilot to interact with the aircraft seamlessly using spoken command to m i n a g e system and sensor and innovation that reduce workload and reaction time in combat. The t y h o o n t e l m e t Mouse Symbology System (HMSS) is like something out of science fiction. Whenever the pilot look, the targeting system follow a n l o d i n g them to lock on and engage targets just by turning the i r head. มันเป็นเวอร์ชวลเอ็กเทนชันของเดอะพิโลต์ใหม่เดอะมัลติฟังชันอินโฟเมชันดิสทริเบชันซิสเต็ม MIDS จัดให้คุณเปรียบเทียบดาต้าแชร์ริ่งร่วมกับอุปกรณ์ยูนิตมินิทัชยูนต์พิโลตรอเอาไว้พร้อมจัดเข้าไปในบิ๊กเกอร์พิจเจอร์เดอะทัชยูนต์ดัสเอ็นดัสไฟอีกทิ้งคอมมูนิเคชั่นแอนด์อัลส์บาร์เดอะคอร์พิดแอนด์แวนเรนเมนต์อัลส์โออินคลูดคลีเมตคอนโทรลเอเจ็คชั่นเซฟตี้ซิสเต็ม and a p r e s s เ r i z e d cabin ค e s i g n ด o ไ o o ์ o ำหร URING LONG MISSION A LEVEL OF ENGINEERING ATTENTION THAT SPEAK s VOLUME ABOUT THE MACHINE s MISSION VERSATILITY KEEP KEEP k e e ARMAMENT VERSATILITY AT ITS FINEST YOU CAN TALK ABOUT A COMBAT JET WITHOUT MENTIONING WHAT IT BRINGS TO THE FIGHT THE EURO FIGHTER t a YUN CAN CARRY A MIX OF AIR TO AIR AND AIR TO GROUND WEAPON INCLUDING THE METEOR b e y o n d v i s u a l RANGE MISSILE ASRAAM b r i m s t o n e STORM SHADOW แอนต์เปอร์เวเลสเซอร์ไกด์บอมบ์วิดสิบสามฮาร์ดพอยต์เดอร์ทายูนแคนแครีโอเวอร์เจ็ดพันกิโลกรัมออฟเพลโลดกิฟวิ่งอิดเอ็กตรีมไฟพาวเวอร์แอนด์มิชชั่นฟลี็กซิบิลิตี้อิดอัลซอฟฟิเชียร์เอยี่สิบเจ็ดมิลลิเมตรมัลเซอร์แคนนอนอิเดียลสำหรับคลอสคอมแบตแอนด์สคราฟฟิ่งกล่าวตากเก็ตเวนเตอร์อินดอร์ไฟออสเซอร์จิคอลสไตรมิชชั่นดิสแอร์คราฟต์อีสต์อเวลว์เรดดี้ทูดิลิเวอร์ดิซิสซีโวล์คีดคี บัดในเทอมออฟว่าต์ย e for ูเก็ตโฟร์เดอะอินเวสเมนต์เดอะสองพันยี่สิบห้ายูโรไฟเตอร์ไทยูนอีเซจอยส์โปรเจกต์ซัพพอร์ตเอดไบเดอะยูเคเยอรมนีอิตาลีแอนด์สเปนอีกนิชันคอนทริบูตทูอิดคอนสตรักชั่นโลจิสติกแอนด์โอเปอเรชั่นแม็กกิ่งอิดวันออฟเดอะมอส strategic แอนด์คอสเอฟฟิเชนต์ไฟเตอร์โปรแกรมอิงเดอะเวิลด์เวนมิชชั่นอัพคอสออนไลน์บัจเจต์โฟร์แอร์ฟอสเซสลูคิงโฟร์เอมันติโรแพลตฟอร์มทัสแบทเทิลโปรเฟนโมดูล่าแอนด์อัพเกรด เดอร์ท th ันยูนเป็นการลงทุนระยะยาวมันออกแบบรองรับฟิวเจอร์ซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์อัพเกรดรวมถึงเรดาร์เบรบอนและอิเล็กทรอนิกส์วอร์เฟลต์สิสต์เอมมันเป็นการดีไซน์จากอิสปายสตีลเอ็นฮันส์เมนต์อัพเกรดเอเอเอสเอเรดาร์และ ongoing support จากยูโรปสตีดดิ้งออโรสเปสเอนจิเนียร์ยืนยันเดอร์ทันยูนยังคงมีความเกี่ยวข้องในศตวรรษที่21แห่งศตวรรษที่21ณปี2025 เดอะยูโรไฟเตอร์ไทยยูนคอนติเนียร์ทูบีเซลเลคต์บย์มัลติเพิลนิชันแอสเอคอพาร์ตออฟเดอะเดฟเฟนซีฟแอนด์ออฟเอนเซฟติกส์สตรัทติกีแอนดัสมีบริวารูมอเบลอิตรีพิวเทชันเรียลลิตี้แอนด์รีเซิลคีดคีดคีดไฟแนลโทเอทรูแอดโดมิเนเตอร์โซว์เวอร์ดัสเดอะสองพันยี่สิบห้ายูโรไฟเตอร์ไทยยูนสแตนอินทูเดส globally defend arena อิทส์เอแมชชีนบิลฟอร์โดมิเนนซ์คอมบิเนชันเดอะเบสออฟเอจิลิตี้สปีดไฟฟาวเวอร์แอนด์อินเทลเจนต์ Every in of this aircraft is proposed r i v i n g b e t e r to defend the homeland, conduct reconnaissance, or engage hostile targets with precision. For military b u o y e r the t y o n o f f e r not just a j e t b u t a platform, a legacy, and a promise of superiority in c o n t e s t e d i k i y For aviation enthusiasts, it's a symbol of what human engineering can achieve when innovation meets collaboration. Keep, keep, keep. Thanks for watching H r Auto review your destination for high performance vehicle and airborn legend if you enjoy this journey into the ski with the Eurofighter t y p h o n don't forget to like subscribe and ring the bell for more in depth cinematic review of the machines that shape our world until next time keep your eye on the ski and your engine full throttle